สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเปิดรายสร้างรายได้และการมองเห็นนะครับ ขอบคุณครับ นี่ด่างเบญจรงค์นะครับ ไก่เชิง ไก่เชิงปากกร่อยนะครับ ไก่เชิงปากกร่อย ร้อยสองห้านะครับ ปากได้ขาตาได้สีนะครับ ปากได้ขาตาได้สี ขนหูกับขนสร้อยเหมือนกันนะครับ ไอ้ด่างนี่ขนหูขนสร้อยก็เหมือนกันนะครับ เป็นไก่ที่ ท้องแข้งนูนนะครับ ท้องแข้งนูน ท้องแข้งนูนนะครับ ท้องแข้ง ท้องแข้งนูน ถ้าวัยรุ่นหัดเล่นไก่ใหม่ๆนะครับ เห็น เห็นท้องแข้งนูนๆนี่ เก็บไปเลยนะครับ เห็นที่ไหนเก็บไปเลย เป็นไก่ตีเก็บนะครับ ท้องแข้งนูนๆ ท้องแข้งนูนนะครับนี่ไอ้ด่าง ไอ้เจ้าด่างนี่ท้องแข้งนูนนะครับ ท้องแข้งนูน ท้องแข้งนูนสองข้างเลย ท้องแข้งนูนนะครับ ท้องแข้งนูนนะครับ อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า ด่างนี้จะเตี้ยไปหน่อยนะครับ เวลาเข้าชนแล้วก็จะเสียเปรียบเขา เป็นไก่เชิง
พี่เทอยู่เลยตักเลย
ตั้งเลย
ต้องซื้อเป็นต้องซื้อกุ้ง เอาบอกขึ้นร้านนั้นนะ เนี่ย เนี่ยคือ เอาบ่
ตื่นมาก็ว่าค่อยพูดมาแล้วค่อยมอง
คือมากิน
เอาสาม
เขาเลยลูกมากิน คอมเมนต์เซนเตอร์ เบื่อเลย
บอกไป ซื้อข้าวเหนียวมาแล้วเลย หัวหน้าเมย์
แต่หาข้าวอยู่
ดูหนังหน้าเลย
คือ